ที่เราได้บอกไว้ว่าเราจะมาตอบเกี่ยวกับพวกเรื่องการเรียนการยกอยู่ที่อังกฤษต,ต่างๆที่มีคนถามเราเข้ามาเยอะมากๆนะคะก็อาจจะยังอาจจะตอบไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าก็พยายามตอบให้เรืตองพิเช่ชเริ่มอันแรกเลยไหมได้เขาถามว่าอะไรก็คือเรียนที่อังกฤษกับที่ไทยเนี่ยแตกต่างกันไหม แน่นอนว่าต่าง <ภา S 1> กันนะคะ,ค,ะคือต้องพูดก่อนว่าที่ไทยเนี่ยหมายถึงโรงเรียนไทยทั่วไปนะไม่ใช่โรงเรียนอินเตอร์ออโรงเรียนเพราะว่าเราสองคนเนี่ยก่อนที่ไปอังกฤษก็คือเรียนโ,โรง,โรงเรียนไทยปกตินะคะใช่กือต่อก็คืออย่างแรกก็คือพวก,กระบบอะไรเงี้ยก็คือตา่างแหละเพราะว่าคอือพาพาขอพูดถึงตัว A level อย่างเดียวนะก็คือมันเป็นสองปีสุดท้ายก่อนที่เข้ามหาลัยเนี่ยแบบพี่พาเรียนก็คือเท่ากับมห้ามหกใช่เท่ากับมห้ามหกก็คือ มันฟิลเหมือนอาจจะฟิลเหมือนที่ไทยก็จะเป็นเลือกสายอะไรอย่างงี้ปะ mm hmm. แต่ว่ามันที่โร่มนมันจะเป็นให้เลือกวิชาเรียนนะคะแล้วก็เราจะสามารถเลือกได้ประมาณ3าถึงสวิชาแล้วก็เหมือนวิชาเนี่ยแบบพวกวิชาเหล่านี้มันคือเป็นเหมือนวิชาที่จะลิงแบบลิงลิงกับเราที่เราจะเอาไปเรียนต่อที่มหาลัยอะไรประมาณนั้นเหมือนด้วยความที่แบบแบบเราเรียนวิชาหน่อยก่อนเนี่ยเราก็จะสามารถโฟกัสไป ในแต่ละวิชามันจะลงไปลึกกว่ามันจะแบบโอ้โหมันอินเทนส์มาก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 นะคะแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราได้เลือกนะคะเป็นสิ่งที่เราอยากคือพอรู้สึกว่าปีแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ปะเพราะเพิ่งอยู่ปีแรกมันเรีไมคนอยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าที่เห็นพี่เฮาแบบในปีปีที่สองเลยในพอตัวค่ะทุกคนใช้ได้ค่ะเรื่องการบ้านนะคะของที่เรียงกินเนี่ยคือมันจะแล้วแต่วิชามากมากเลยค่ะ คือพวอวัตเรียน s o c i o l ใช่ไหมคือเขาอะค่อนข้างจะชิวมากๆแต่ก็คือจะมีการบ้านพวกแบบพ r e s e n t a t i o n อะไรเงี้ยแต่ก็คือจะมี p r e เ e n เ a ชั่นเดียวเนอะแบบที่อังกฤษอะเขาจะเน้นแบบการเรียนการสอนในห้องมากกว่าเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนนอกเวลาแบบหลังจากแบบเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะเน้นให้เราแบบมีเวลาได้ใช้ชีวิตได้ทําอะไรอย่างอื่นได้ enjoy กับสังคมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อ๋อเรื่องการเรียนการสอนในห้องคือเหมือนแบบที่อังกฤษเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างเน้นเรื่องความเข้าใจมากกว่านะคะเวลาเรียนในห้องอ่ะเขาจะเน้นไปทางแบบให้พูดคุยอะไรเงี้ย yeah. คือมัอนเขาจะเน้นให้เราแสดงความคิดที่เห็นรวมถึงการแบบแย้งทฤษฎีที่เขาสอนเรามาด้วยอะไรประมาณนั้น,นะะ okay. แล้วก็มีคนถามว่าเรียนหนักไหมเออจะบอกว่า in general คือไม่หนักนะคะถ้าเทียบกับที่ไทยแต่ว่ามันไม่ได้จะบอกว่ามันคือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอยเรียนอังกฤษแล้วมันแบบชิลแบบมันชิลมันไม่ต้องอะไรก็จะบอกว่าแบบ มันจะชื่ิมที่เราได้ใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าสมมติแบบพวกที่แบบเป็นปีสุดท้ายแบบพาตอนเป็น final year แบบยี่สิบสามกับแบบยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยคือจะบอกว่ามันก็หนักนะคะมาถึงว่าแบบมันหนักที่ตัวหลักสูตรเพราะมันมันยากเลาวมันเป็นแบบเรากําลังจะแบบสอบจบเอาเกรดไปเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยมันก็เลยจะแบบค่อนข้างเครียดแล้วก็หนักในช่วงนั้นโอคก็ขนาดต่อไปฝึกภาษาอังกฤษยังไงแล้วก็เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษยังไง ตอนที่อยู่ที่ไทยก็จะมีเรียนภาษาอังกฤษอีกแล้วนะแต่ว่าอาจจะเป็นแนวที่ไม่ได้เน้นพวก speaking อะไรอย่างงี้ปะ่ะใช่เหมือนเราจะเน้นพวกแบบ writing reading อะไรอย่างงี้ซะมาออก<ช>กว่า g r a m m a อ g r ่ m m a r นั่นมากก r า m m นั่นมากอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึง่งเพราะเหมือนแบบถานกรมมา a r แล้วก็แน่นในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสพูดฝึกยังไงคือถ้าถามเพอว่าถ้าฝึกคือพอไปเรียนอ่ะมันต้องฟังใช่ป่ะคือเพอว่าเลยแบบดูซีรีส์เยอะมากเครื่องนั้นแบบ ช่วงนั้นแบบซีรีส์แบบ h a l ซ s e a ก็คือแบบแบบเดียวดูจบแบบเดียวดูจบอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยเรื่องการฟังอะไรใช่คือตอนแรกๆอ่ะที่แบบคือเพราะว่ามันน่าจะมีหลายคนแหละที่แบบฝึกภาษาจากการดูซีรีส์ใช่ป่ะแต่คือคือแบบตอนแรกๆอ่ะมันก็คือยังฟังไม่รู้เรื่องหรอกเมย์บอกว่าก็คือตอนแรกๆที่ฟังอ่ะก็คือจะแบบสับสับไทยบ้างสับอังกฤษบ้างให้มันแบบพอแบบฟังแบบรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเรื่องดีขึ้นก็ค่อยแบบเปลี่ยนเป็นแบบอังกฤษทั้งหมดหรือแบบบางทีก็เอาซับออกไปได้เลย ส่วนของพาคือพาจะบอกว่าส่วนหนึ่งพาคิดว่าแบบอาจจะได้มาจากการที่ไปเรียนที่นู้นแล้วเหมือนพอเราเรียนเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันเหมือนจะค่อยๆซึมซับเราชินไปเองว่าเฮ้ยเหมือนเราได้อ่านภาษาอังกฤษเยอะขึ้นอะไรแบบนั้นแตอนที่อยู่ไทยเราไม่ได้ทําแล้วก็แบบอยู่กับเพื่อนเนาะก็เพื่อนคุยกับเพื่อนเหมือนเราแบบรายล้อมด้วยคนที่พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ได้พูดเยอะขึ้นพอสบว่าจริงๆทริคขพอรู้สึกว่าแบบส่วนตัวนะทริคของสปีกิ่งอ่ะคือไม่มีอะไรเลยนอกจากการพูดอ่ะคือถ้าเราไม่พูดอย่างไงมันก็ไม่ได้ แล้วก็เหมือนพอพูดไปเรื่อยภาษาก็เขาเรียกว่าอะไรก็เดโมลอกเองนะคะแล้วก็คำถามต่อไปเรียนสายเกี่ยวกับอะไรกันบ้างแล้ว uh, ก็หนักไหมแล้วก็แนะนําวิชาที่ไปเรียนโอเคคืออย่างที่พ่บอกไปว่าเอเลเวนะคะพ่เรียนทั้งหมด3ตัวก็คือเลขบิสเนสแล้วก็ไซโคโลจี g y หรือเขาเรียกว่า จิตตวิทยาปกจิตตวิทยาส่วนเธอเรียนเป็นเอ่อบิจิเนียนเหมือนกันแล้วก็เอ่อเรยอะไรกับอาร์ตแล้วก็สังคมวลทย์ค่ะสังคมวลทย์มันเหมือนภาษาไทยคืออะไรวะมันฟิลมันสังคมและจะสังคมอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็หนักไหมก็จะบอกว่าหนักแต่จริงแล้วแต่ชีวิตแล้วแต่วิชาด้วยเพราะเหมือนแบบ อย่างของภาเนี่ยไซโคโลจีตอนปีแรกอะมันเป็นจุ่เป็นวิชาที่แบบชิลมากล้วแค่ปีแรกก็เหมือนชิลเราแค่แบบนั่งอ่านแล้วเออเหมือนแบบเราเรียนอะไรแล้วก็แบบพ้นพอเราแบบชินกับภาษามากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเออมันง่ายอันนี้คือง่ายออแต่พอมาปีที่สองเหมือนแบบเราเพิ่งจะตระหนักได้ว่าเราต้องนั่งจําทุกอย่างที่เราเรียนมา <laughs> ทั้งหมดด้วยกันแบบจหนังสือสองเล่มแบบคุณพูนแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะสองมันต้องจำภาษาอี่ปุ่นด้วยไงไม่หอกว่า แนะนําวิชาที่ไปเรียนอันนี้จริงๆแล้วแต่คนแล้วแต่คนมันก็มันก็อยู่ที่ความชอบกับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอน,นาคตจะทำอะไรก็เรียกเลยเหมือนที่นู่นมันจะทําให้เราอาจจะรู้ตัวเร็วกว่ากว่าหนปะว่าเราอยากเรียนอะไรประมาณนั้นแต่ว่าจะบอกว่าเอาเคใช้ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็อาจจะมีการเลือกที่ผิดพลาดเกิดขึ้นได้แบบคราแวแรกก็เลือกผิดวิชาอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าเหมือนสุดท้ายก็เปลี่ยนปรับไปปรับมาจนมันลงตัวนะ ถามต่อไปคำถามต่อไปทำไมถึงไปเรียนที่อังกฤษก็ง่ายๆเลยก็ใช้ภาษาอังกฤษอะค่ะก็คือตอนนั้นอะเราก็แค่รู้สึกว่าแบบอยากแบบลองมาใช้ชีวิตดูบ้างอะไรเงี้ยแบบมันก็ดูสนุกดีดูได้ประสบการณ์เยอะแล้วก็คือคือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากแค่ว่าแบบถ้าไปแล้วมันก็ดูได้อะไรเยอะดีมันก็รู้สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยไป ส่วนสาหรับพาเนี่ยคือจริงตอนแรกอะยังไม่ได้แบบคือของเพลตอนไปพอมีความมั่นใจว่าแบบเพลจะไปอะไรประมาณนั้นแต่คือของพาตอนแรกที่ไปก็คือยังลังเลอยู่แต่ว่าก็คุยกับพ่อแม่อะไรอย่างงี้ซึ่งคือเหมือนตอนนั้นนะพาก็มีความคิดว่าแบบเออพาวแบบอยากทํางานที่แบบต่างประเทศแล้วก็แบบอยากทําสายงานที่มันแบบต่างประเทศที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยถ้าเราแบบจะไปอาจจะไปต่อมหาลัยที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไปตั้งแต่มัธยม,มเลยอะ่ะมันก็จะเหมือนได้เปรียบกว่าใช่ไหมเหมือนเราแบบได้ปรับตัวได้แบบภาษาอะไรอย่างนั้นประมาณนึงก็เลยไปนะคะแล้วก็เหมือนพอไปเนี่ยก็ยิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะชอบอมาชอบแล้วเหมือนแบบมันเลยต่อมายาวนะคะ <c oughs> คําถามต่อไปสุดท้ายหรือยังยกเกือบเกือบจะสุดท้ายแล้วให้รีวิวคือมีคนมีคนพูดเยอะมากนะคะว่าแบบให้รีวิวอังกฤษหน่อย จะบอกว่าอังกฤษมันก็จะค่อนข้างกว้างนิดก็เหมือนที่เรามันกว้างมากเลยอะเหมือนพูดๆไปปะใช่ก็ง่ายก็คือเป็นประเทศอยู่ในเกาะอ๋ออย่าพูดเรื่องอากาศมากลยอะประเทศที่อยู่ในเกาะเขาไปสุดค้ายเมื่อังก่อนคือถ้าคนใครที่อยู่อังกฤษหรือแบบไปเที่ยวอังกฤษบ่อยๆก็คือจะรู้ใช่ไหมว่าแบบอังกฤษมันไ็นใช่เค่ที่อากาศแบบแปลนมากวันหนึ่งสามารถมีได้สามวันใช่คือเคยมีวันหนึ่งใช่ป่ะตอนเช้า แบบอยู่คือตอนนั้นเป็นซัมมร์ด้วยนะแบบตัวอ,อยู่แบบเปิดกระจกมาแบบแบบเฮ้ยหิมะตกพอแบบระหว่างวานันแดดออกพอตอนเย็นฝนตกใช่อะไรอย่างนีง้ก็คือมีในหนึ่งวันคำถามต่อไปปรับตัวยังไงก็ค<ๆ>ือลักๆก็คือเราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะวรด,<ๆ>ดูแลแล้วก็แบบดูแลตัวเองต้องดูแลตัวเองดีเพราะมันะเราจะไม่มีพ่อแม่มาทําอะไรให้อะไรอย่างนง้นก็ต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วก็มีเรื่องเงินด้วยคือคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือสมมติแบบพ่อแม่ให้เงินมาเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยเราต้องแบบแมนจ่ห้มันพอเว้ยเออแคลแล้วก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเวาลามีปัญหาอะไรเงี้ยเหมือนเราก็ต้องเรียนรู้มันคือจริงมา,มาใหม่ๆทุกคนมันต้องมีการปรับตัวทางนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องเรียนรู้ว่าแบบแบบอะไรที่มันใหม่สำหรับเราว่างอะไรที่าต้องทําเองอะไรประมาณนั้นแล้วมันแบบพอชินก็จะอยู่ได้แบบปกตินะเรื่องเรียนเรื่องเรียนแบบตัวยังไง คือจริงจะบอกว่าตอนแรกก็คือหนักหนักอยูน่นะอ่านหนังสือเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องฝึกเขียนพวกไอเสีอะไรเงี้ยด้วยส่วนสำหรับพาวก็คือตอนไปตอนแรกคําเดียวเลยคือช็อกอเพราะว่าคือเหมือนเนื่องจากแบบไม่เคยเรียนภาษา,ษาอังกฤษมาด้วยแล้วก็แบบพอมาก็มาเข้าแบบเอเลเวเลยเพราะว่าเหมือนคนอื่นเขาจะเหมือนแบบทำ G C S E อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนใช่ไหมันกจะมีพื้นฐานระดับหนึ่งแต่คือตอนแรกพาวแบบจําได้เลยว่าแบบไปเรียนแล้วก็แบบ ประมาณช่วงวีคแรกคือแบบงงมากเพราะเหมือนแบบเปมนภาษาที่ใช้แบบในหนังสือเนี้ยมันแบบมันไม่มันไม่ใช่ระดับที่เรารู้ว่าสมมติเราเรารู้ประมาณเนี้ยแล้วเหมือนภาษามันแบบมันข้ามสเต็ปไปแล้วเราก็แบบไม่เข้าใจมันเราแค่มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบถ้าภาษาเราอไนเงี้ยมันแบบไม่ได้นี่เท่าคนอื่นไม่ได้เป็นในทีวันเนี้ยเราแค่ต้องพยายามมากกว่าภาษาคิดเองว่าแบบอย่างน้อยอ่ะเหมือนแบบเราก้าวมาจากสเต็ปหนึ่งจากเมื่อวานแล้วนะคือมันแบบอย่างน้อยเราแบบเก่งขึ้นจากแบบก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็คือแบบนั่นแหละก็คือจะบอกทุกคนว่าใครที่แบบเรียนภาษาแบบเรียนภาษาหรือว่าแบบไปทําอะไรใหม่ๆแล้วรู้สึกท้ออ่ะเพราะฉะนั้ก็เหมือนแบบมันอ่ะมันอาจจะยังไม่แบบเพอร์เฟวันนี้แต่เหมือนแบบเราแค่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ keep g o ว n ิแล้วก็ทําไปเรื่อยๆนะคะมันก็อย่างน้อยคือเหมือนแค่มองว่าแบบเราดีกว่าตัวเองในแบบเมื่อวานอะไรอย่างนี้แหละซึ่งเฉยค่ะแล้วนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่เราอยากจะมาแชร์แล้วก็ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเผื่อว่าทุกคนจะได้ไอเดียแล้วก็ได้รู้อะไรมากขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องขอโทษไปก่อนถ้าเกิดส่วนว่าเราแบบพูดอะไรที่มันครอบคุมไม่ครอบหรือว่าจะพูดอะไรผิดไปบ้างละคะค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ยิ่งดูตอนนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกดิ่งกิ๊งกค่ะก็แล้วก็แล้ก็เราอาจจะมี เขาเรียกวอะไรเรื่องอื่นๆที่มาแชร์ให้ทุกคนฟังอีกในอานาคตน,นะคะหรือว่าให้ทุกคนแบบอ,อ,อยากรู้หรือว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรไหนก็พิมพ์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะเสร็จเราจะมาดูแล้วก็เอาไปทํากันนะคะ <S <S วันนี้เราก็ต้องไปก่อนแล้วค่บ๊ายบาย